เฮ้ยไม่น่าเชื่อตัวเฮียบินได้ มาแล้วนะครับ mission ที่3นะครับมาต่อกันเลยนะฮะ วันนี้เรามาร้องเพลงไม่ถูกจังหวะกันนะฮะ ดำน้ำนะฮะ มา มีทหารให้เราช่วยเหลือขอช่วยความช่วยเหลือดอกโอ้ยตุ๊กตาเอามาทำไมมาขอของอะไรเป็นระเบิด จัดเลยพวกเฮียพวกนี้ไปขึ้นไอ้ว่ายขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีอากาศหายใจ ไปขึ้นไปว่ายไปว่ายไปอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้มาแล้ว ไอ้ข้างบนไอ้ข้างบน นี่ โอเคโอ้ยตอร์ปิโดอุ้ยเกือบตอร์ปิโดเกือบโดนตอร์ปิโดแล้วเมื่อกี้ ยังไงบึ้มบึ้มจะพังแล้วจะพังแหละไม่พังแหละโอ้พังแล้วเอ้ยอะไรล่วงมาอะไรล่วงมา โอ้ช่างมันเอ้ยนี่ เอ้ยนี่มัน เรือดำน้ำนี่หว่ามา เอ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโดตอร์ปิโดไม่อย่าไม่เอาไม่ดีไม่ดีน้อง กระสุนกระสุนโอเค Barrett อุ้ยรถถัง ล่วงมาจากไหนวะเนี่ย โอเคปะบอมระเบิด จัด ยิงโอเค ขอของเป็นตุ๊กตาหมีเท็ดดี้นะฮะมา ตรงนี้ มายิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตอร์ปิโดแม่งอย่างเร็ว โอ้โหเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเขาท่อก่อนเขาท่อก่อนโอ้ยเกือบโดน โอ้นี่ขึ้นมาทางด้านบนนะฮะมาทางด้านบนนะครับโอเค ข้างบนนะทหารยังเยอะทหารยังเยอะโอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหจรวดไทยประดิษฐ์โคตรเหี้ย โดนนี่ด้วยกันลวงว่าโอ้ยแล้วรถถัง โอ้ยังไง โอ้ระวังระวัง ยังไงขึ้นได้ไหม โอ้ยระเบิดลงมา ยังโดนระเบิดอย่างนี้อีกเอ้ย ระเบิดง่ายๆยังโดนไม่เป็นไร มาโอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้ปล่อยโอ้ปล่อยจรวดแบบนี้กระจอกมา อะไรกระสอบทรายพังไปแล้วอ้าวยังไงแล้วก็เรียบร้อยครับอย่างนี้อันนี้มีโล่มีโล่เหรอมีโล่ตาย โอ้โหจรวด ตอร์ปิโดตอร์ปิโดระวังระวังขอแบบนี้ต้องระวังเลย ไปกระโดดไปก่อนโอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยนี่ใหม่กะ อ๋อแบะเรียบร้อยไม่โดน มาอีกมาอีกกระโดดเรียบร้อยตายโอเค รอแป๊บรอแป๊บกระโดด ยังมีอีกยังมีอีกโอ้ยอ้วไอเอาแล้วกูกระโดดทำไมวะเนี่ยกระโดดให้ กระโดดไปเอากระสุนซะงั้นอ่ะไม่เป็นไรมา โอเคมา หลบก่อนโอเค ตายแล้วตายแล้วโอเค มา เราจรวดก่อนจรวดไปจรวดไปโอ้โหไอ้ที่นี่ขึ้นมาไวว่ะ จับจังหวะจับจังหวะเลยกระโดด ไอ้ควายไปแดกนี่มาอีกแล้วเจออย่างเจอผีพวกนี้ ตกใจอะไรตั้งหนาอ่ะขอช่วยกูโอ้มา โอ้ยระเบิดโดน ระเบิดจะใช้ได้ไม่จำใช้ได้ ไม่หนำใจพอเลย มาอย่างเยอะทหารมาจากไหนมาเลยโอ้โหระเบิดมันคว้ากันสนุกเลย นั่นระเบิดหรือว่าน่องไก่วะแม่งโคตรเหมือนน่องไก่เอ้าโดนฟันอีก ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเลวเลยฟันผู้หญิงมาฟันแล้วตกใจอีกไป อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยนกพิราบ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มันนกกระจอกเทศนี่หว่าไปกระโดดไป โอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่ากระโดดอย่ากระโดดไวเกิน มา เอาเร็วเร็ว มีเก็บอะไรได้มาวะเมื่อกี้ กระโดดว้าววิโอ้โอ้หน่วยผลล่มมาผลล่มมาฆ่าแม่งให้หมดนี่อะไรอีกอ่ะ อุ้ยเอา โดนอะไรอีกวะเนี่ย มา heavy machine gun อุ้ยใครอ่ะอุ้ยท่านประธานาธิบดี ขอช่วยหน่อยโอ้ข้างบน เอื้อโดนอีกแล้ว ให้เอาอะไรมาอุ้ยเอลเลเซอร์ดีกว่าโอ้โหเลเซอร์อย่างยักษ์เลย โอ้ยของดีของดีอย่าตายของดีอย่าตายเว้ยอุ้ยรถถัง รถถังโอ้ยข้างหลังอะไร มา เรียบร้อยไป โอ้ยบอสเลยว่ะ ตรงนี้บอสไปจ้ะโอ้ยเดี๋ยวบอส มาเลเซอร์ใช่ไหม ฆ่ามึงให้หมดเอาให้ตายเอาให้ตาย อ๋อโอ้ยจรวดเอ้ยจรวดหมดเอ้ยเลเซอร์หมดดีกว่า แต่ว่าจรวดเอ้ย heavy machine gun ยังไง โอ้ย ยังไง จรวดต่อไปเป็นจรวดโอ้ยโอ้ยเร็ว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 อย่าเร็วดิครับโอ้เร็วอยู่ก็ไม่ไหวสิ มาระเบิดจัดระเบิดเลย อะไรอะ ตอร์ปิโดเหรอ เอาโอ้ยอะไรมาโอ้ยระวัง ออกมาจรวดมาก็โอ้ยจรวดมาอย่างเร็วตายอีกแล้ว ขอทีเดียวนี่กูเสียไปกี่เครดิตแล้วเนี่ยวันนี้มาใหม่ เอาให้ผ่านแล้วกัน ยังไงโอ้โหโอ้โห มาอย่างไว กูคงหลบได้อะอย่างนั้นอะ หลบได้มันก็เดินแมทริกแล้วโอ้ยตามนะอย่าไม่เอาจะพังอย่างเอ้ยจะพังแล้วเว้ยอ่ะ โอเคโอ้ยเลยระวังระวังโอ้หลบได้หวาย มาโอ้ตอร์ปิโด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 ยังไงโอ้ยยังโดนอยู่ วับ เอ้ย ระเบิดระเบิดโอ้ยเราแป๊บเอื้อ ช็อตเลยเมื่อกี้ เอาใหม่รอบ โอเคพังเรียบร้อย ช่วยใครไม่ได้สักคนเหมือนเดิม ไปต่อเลยตาสี่เร็วเร็วเลย ยังจะมาชู2นิ้วอีกมึงตายมา4รอบอ่ะเนี่ย4เครดิตเนี่ย มาช่างมันเถอะมาด่าน4ดีกว่าครับกับดินแดนทะเลทรายนะครับ เพลงก็โคตรล็อกอะตอนเนี้ยและไอ้2ตัวนี้มันคุยอะไรกันเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้เอาหัวเราะหัวเราะสนุกสนุกตกใจอีกแล้วตกใจอีกแล้วหลับไปขอขี้อูหน่อย โอ้โหกระสุนกระสุนกระสุนอย่างร็อก อ้าวยังไง โอ้โหไปต่อเลย ล็อกเก็ตไว้เชียว เอื้อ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  ตายตายซะมึงพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยข้างบน โอ้ออกมาโอ้ข้างบนโอ้มันโอ้โห มาแล้วกูเดือดแล้วระเบิดระเบิดกูเลยมีระเบิดอีก ไอ้ข้างในมีคนอยู่นี่หว่า โอ้โหโอ้โหกระสุนทั้งระเบิดสนุกสนุกกันใหญ่พวกนี้ ล่วง พังแล้วโอ้ยยังมีก๊อกสองยังมีก๊อกสองพวกนี้ โอ้โอ้โอ้อะไรทหารมาทำไม โอ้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 โห บึ้มบึ้มโอ้ยระเบิด ระเบิดโดนไหมไม่โดนโอเคไป ทหารเอ้ย ขอความช่วยเหลือระเบิดปืน Heavy Machine Gun นะไอ้ข้างบนอุ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วข้างล่างเป็นรถถังข้างล่างเป็นรถถังเอ้ยข้างล่างเอื้อเละ มึงเอ้ย มาระเบิดระเบิดใช้ให้หมดเลยกูไม่หัวของอะไปเอื้อโดนตอร์ปิโดอีก มึงเอ้ยไป จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ไป รถถัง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  หลบได้หลบได้ โอ้โอ้เมื่อกี้เหยียบรถถังไว้ ยังไงยังไง พังแล้ว พังแล้วโอ้ โดนกระสุนมึงเอ้ยตายแล้ว พัง เนี่ยโอ้โหทหารมาเยอะเหลือเกิน ฐานใหญ่มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเนี่ยมากันเยอะเหลือเกิน ไป ต่อ <laughs> ตาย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 พวกมึงตาย เหลือเครื่องเหลือฮอลำเดียวแล้วมึง ฆ่าง่ายหน่อยเอามา กำจัดง่ายเอามา บินไปบินมายังไงแล้วน่ายิงใครล่ะ ยิงใครกูอยู่นี่โอ้ บึ้ม แล้วมาตกใกล้ๆกูอีกอะไปต่อโอ้ตรงนี้อุ้ยอะไรโอ้ ลมพัดลมพัด ตรงนี้แห้งแล้งเกินไปหรือเปล่าไป โอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวมันหนีอะไรของมันวะเนี่ย ไปทางไหนดีทางข้างล่างไหมอ๋อข้างล่างก็มีให้ไปเว้ยมาข้างล่างดีกว่า ข้างล่าง โอ้มีงูด้วยเฮ้ย กูตาอ้าว มันหนีอะไรกันวะ เราต้องตามไปดูครับเรื่องนี้ต้องไปเผือก ไปเข้าไปดูเข้าไปดู อุ้ย นี่มันต้นไม้กินคน ช่างน่ากลัวเหลือเกินครับคุณผู้ชมต้นไม้กินคน อันนี้อะไรอ่ะมาเอ้ยช่วยเหลือช่วยเหลือ แล้วนี่อะไรอ่ะ โอ้ยโดนสปอร์มันอีก แล้วนี่กลายเป็นตัวเนี่ย อ๋อไม่ได้ไปกลายเป็นตัวอะไรอ๋อระวังอย่าโดนสปอร์มัน เป็นอับสปอร์ออมฝอยนะฮะ อ๋อมันต้องเจอกับปืนไฟเว้ยคืออย่างเงี้ยโอ้โห โดนอีกแล้ว ไปทางไหนดีลงข้างล่างดีกว่าป่ะ โอ้ continue อะไรเลยอ้าวลงไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วหนีเลยมาแล้ว เจอพวกนี้ต่ออุ้ยยังไง เฮ้ยปล่อยอับสปอร์อับสปอร์เหรอปล่อยอับสปอร์เหรออับสปอร์ออมฝอยเนี่ย โอ้โหมันยังโอ้โห มาเอา ยังโดน มาเอาใหม่ จะแดกกูเหรออย่าแดกไม่เอา เอาช่วยคนก่อนช่วยกดเปิดเฮดเฮวี่ไม่ใช่โอ้ข้างล่างข้างล่างเยอะเอ้ยข้างบนเยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะเลย โอ้โห กูยิงมันเลยกูตอนนี้ ปล่อยอะไรมาปล่อยสปอร์มาเหรอ ปล่อยสปอร์อย่าไม่เอาอย่าข้างล่างเอ้ยนี่อะไรอ่ะเข้าไป มันต้องมีอะไรแน่ๆข้างล่างอดข้างล่างไป โอ้โหนี่มาแบบ แนวจีนๆเลยเนี่ยไป ข้างในต้องมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห อย่างกับคอสเพย์เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่มันนี่นี่หว่าหลุมนี่มันเอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด ยังไง ไหนกูจับจังหวะมึงได้เอ้ยข้างหลังมาอย่างไว ข้างหลังอย่า โอ้ด่ามาแล้วด่าเอ้ยเหี้ยนี่ปล่อยระเบิดทำไม ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูไวกว่า ยังไงตรงนี้ปล่อยระเบิดนำร่องเรียบร้อย อุ้ยโอ้ยรถถังไทยประดิษฐ์รถถังไทยประดิษฐ์รถถังไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์กระจอกแดกไปซะไอ้พวกเหี้ย เก็บกระสุนแป๊บ โอ้ อย่าขุนซับสุดแล้วว่าข้างหลังอะไรมึง ข้างหลังอุ้ยโดนแล้วมึงเอ้ยโอ้มันมีระเบิดด้วยระวังเราหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนระเบิด เอ้ยหลบโอ้ยนี่ก็ระเบิด ระเบิดเต็มไปหมดเลย บาโอ้โอ้นี่โอ้ยบึ้ม ลงมาเยอะไอ้พวกนี้ลงมาเยอะ โอ้โหดูมันทำมันโหดร้ายมากครับ ขอของอ่านมาแล้วรถถังไทยประดิษฐ์เอ้ยระวังระเบิด รถถังไทยประดิษฐ์รถถังไทยประดิษฐ์ใช่ไหมอย่ามาเล่นรถถังไทยประดิษฐ์กับกูแถวนี้โอ้ยหลบได้ยังหลบได้ยังหลบได้โอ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 ้ปืนไฟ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 มีประโยชน์นี่ผักกาด โอ้ ฟัน มาหลบหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยอิ่มอิ่มอิ่มอ้วกอุ้ยอ้วนแล้วเว้ยโอ้ยอ้วนแหละท้องแตกกลายเป็นชูชกโอ้โหนี่ก็ เครื่องบินไทยประดิษฐ์ มึงจะฮาไปไหนเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยไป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  โอเคดีบ้านใครเนี่ยอย่าบอกว่าต้องขึ้นข้างบนอ่ะ ไปไปไปข้างล่าง ยิงอีกยิงเอโอเค ไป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 เร็วเร็วเร็วเครื่องบินไทยประดิษฐ์เครื่องไม่หลบอันนี้หลบไม่ทันกำไม่เป็นไรไปต่อ ไปวิ่ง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 กูเบื่อนี่ชิบหายโอ้ บึ้มบึ้ม ระเบิดระเบิดระเบิด ตายแก โอ้12แล้วครับ12เครดิตแล้วครับโอ้ระเบิดอุ้ยเอลเลเซอร์ ชอบความรุนแรงอ้าวโอ้โหไม่ยังไม่ใช้ความรุนแรงเลยพวกนี้ตายแล้ว ไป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 ได้แล้วไปได้แล้วไปให้ไวเลยตรงนี้ โอเคขึ้นมาข้างบนตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอ้โห เอ๊ะแฮ่แฮ่โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย มองไม่ออกมันคือตัวอะไร โอ้โห โอ้โหออกมาเป็นสายโลหิต โอ้โหโอ้มันปล่อยผู้ผีปีศาจมันปล่อยผู้ผีปีศาจด้วยเอ้ยขอตัวช่วย ยังไม่กูเพิ่งเก็บไปหนอกๆโอ้โห มา เอาใหม่ เฮ้ยปล่อยอะไรมาโอ้ยไปปล่อยโอ้โหมันไอตัวนี้ลูกเล่นเยอะว่ะ เต็มหัวมึง มาเร็วๆปล่อยอะไรอีกปล่อยอะไรมาอีกโอ้โหนี่โอ้โห โรคจิตชิบหายด่านนี้ มาเร็วๆใจเย็นใจเย็นปล่อยอะไรอีกอะ โอเคขอของ heavy machine gun ฮะ มา ขออะไรปล่อยพวกผีปีศาจไปแล้ว ยังไง ปล่อยดีๆปล่อยดีๆกูบอกให้ปล่อยดีๆไม่ปล่อยไม่ดีแล้วอะ มาใหม่ ยังไงโอ้นี่มายืนริมๆนี่ฉลาดเราต้องฉลาดเว้ยมา อ๋อ ยังไงโอ้นี่ปล่อยแล้วไปอีกโอ้เยอะเยอะเยอะหลบโอ้ยโอ้ยมันมีลอกละลอกสองโอ้มีกี่ละลอกวะสี่ละลอกโอเคจำไว้จำไว้จำไว้เป็นบทเรียนฮะ โอเคโอ้ ยังไงยังไงโอ้โอ้โอ้หลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบได้ไหมหลบได้ เยี่ยมโจนี่หลบท่านี้ท่านี้อันนี้ต้องหลบข้างๆ อย่างโง่ครับอย่างโง่อย่างโง่ จำไว้เป็นบทเรียนครับความรู้นะฮะความรู้ โอ้ดิ หลบทันนะเอ้า กระตุกแล้วกูก็ตกไปตายฉลาดอีกไป หลบข้างๆหลบข้างๆโอเค รอจังหวะแป๊บ เลเซอร์ ของดีของดีอย่าตายของโอ้ยมันมากี่ระลอกโอ้โหมันมา3ระลอกโอ้มาอีกโอ้ เบื่อตายระลอกสุดท้ายเยี่ยมสุดยอด เอามากี่เครดิตแล้วเหลือ9แล้วโอเค รอแป๊บรอใจเย็นใจเย็น มาเลยมาเลย แล้วรอที่1โอ้โหนี่มาโอ้โหนี่มาเร็วเลยเว้ย กูคงหลบได้ เร็วๆโอ้ มาแล้วครับปล่อยภูตผีปีศาจไปอีกแล้ว อันแรกก็โดนแล้วกูรอก่อนเลยมึงปล่อยให้หมดเลยเอ้ยเอลจมหายเอลหาย โอ้เราขอเก็บแป๊บ โอเคเรียบร้อยมึงนี่ใช้ของหนัก เอาแล้วปล่อยแล้วปล่อยว้าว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  ว้าวโอ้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 ยังไงยังไงโอ้โอ้ ลงไปเยี่ยม เขาทีเดียวจะหมดแล้วเหลือ8แล้วครับ โอ้อุ้ยบึ้มแล้วเว้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งไปล่วงไปซะโอ้โหแม่งเหลือ8เลยเครดิต เหนื่อยชิบหายและช่วยใครไม่ได้อีกแล้ว เยี่ยมเยี่ยม โอเคเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ part หน้าด่านสุดท้ายนะฮะโอเค